คุณพร้อมจะออกเรือไปโต้คลื่นยักษ์กับเราไหมครับ แต่พูดถึงหุ้นที่ทำให้นักลงทุนแบบ ใจเต้นแรงที่สุดเนี่ย ผมว่าหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อ RCL หรือ Regional Container Lines ติดโผแน่นอน วันนี้เราจะมาเช็คทิศทางลมกันครับว่า ค่าระวางเรือโลกกำลังชี้ไปทางไหน ปันผลที่เขาว่าหนักๆเนี่ย ปีนี้ยังจ่ายไหวไหม และที่สำคัญที่สุดเลย กราฟเทคนิคกำลังบอกให้เรากางใบเรือซื้อ หรือว่าโดดหนีลงเรือชูชีพ เอาละจับพังงาให้แน่น แล้วไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่สุดก่อนเลย เหมือนกัปตันเรือที่ต้องดูกรมอุตุก่อนออกจากท่านะครับ ตอนนี้พายุใหญ่ที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตามองในอุตสาหกรรมเรือคอนเทนเนอร์คืออะไรครับ
พายุลูกนั้นมีชื่อว่า OVER CAPACITY ค่ะ หรือก็คือภาวะอุปทานเรือล้นตลาด นี่คือเมฆดำก้อนใหญ่ที่สุดเลยค่ะตอนนี้ คือข้อมูลล่าสุดเนี่ยคาดการณ์ว่ากองเรือทั่วโลกจะขยายตัว 3.6%ในปี 2026 นี้
ครับ
แต่ว่าความต้องการขนส่งสินค้าจริง ๆ เนี่ยคาดว่าจะโตตามไม่ทันค่ะ คือโตแค่ประมาณ 3.0%เท่านั้น
โห สวนทางกันเลย
ใช่ค่ะ ตามหลักเศรษฐศาสตร์ง่าย ๆ เลย พอของมีมากกว่าความต้องการ ราคาย่อมถูกกดดันให้ลดลง ในที่นี้ก็คือค่าระวางเรือนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ แต่ที่ผมเห็นข่าวช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ค่าระวางเรือมันพุ่งกระฉูดไม่ใช่เหรอครับ โดยเฉพาะจากวิกฤตที่ทะเลแดงที่เรือต้องอ้อมโลกกันเป็นว่าเล่น มันน่าจะช่วยดูดซับเรือส่วนเกินไปได้เยอะเลยนี่ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2024 และ 25 วิกฤตทะเลแดงนี่เปรียบเสมือนลมพายุที่ช่วยพัดพาให้เรือเหมือนจะวิ่งได้เร็วขึ้น แม้จะวิ่งอ้อมก็ตาม การที่เรือต้องอ้อมไปแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยนะคะ
ครับ
มันใช้เวลาเดินทางนานขึ้นเป็น 10ถึง14 วันเลย ซึ่งมันช่วยดูดซับอุปทานเรือส่วนเกินในระบบไปได้มหาศาล ประมาณ 6-5%ของกองเรือทั้งโลกเลยทีเดียวค่ะ
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ